การใช้งาน SketchUp ใน iPad ก่อนอื่นเราจะต้องทำการติดตั้งแอปลงไปก่อนนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ App Store ของเราก่อน เข้าไปที่ App Store นะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปหา SketchUp นะครับ เข้าไปที่ Search ตรงนี้ แล้วเราพิมพ์ SketchUp ลงไป เรา search ไปที่ SketchUp นะครับ เราจะเห็นเป็นรายการตรงนี้ SketchUp 3D Modeling นะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นให้เรา install หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นรับนะครับ เราคลิกที่รับนะครับ จะปรากฏหน้าต่างให้เราได้ยืนยันว่าเราต้องการจะติดตั้ง เราคลิกที่ติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ password ของการติดตั้งแอปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้เรานะฮะ ระหว่างนี้ก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์บริเวณนี้นะครับ วิ่งมาเป็นวงกลมอย่างนี้ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นปุ่มเปิดนะครับ เราคลิกที่เปิดได้เลย เราจะเข้าสู่พื้นที่การทำงานของ SketchUp ใน iPad เป็นครั้งแรก ตรงนี้ก็จะสามารถเข้ามาได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเรากด Get Started นะครับ เข้าไป ตรงนี้ก็จะต้องทำการ Sign in ลงไปในส่วนของแอป SketchUp ที่เราได้ซื้อไว้ ตรงนี้ให้เราใส่อีเมลที่เราได้ทำการสมัคร หรือว่าที่เราได้ซื้อโปรแกรม SketchUp ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SketchUp Pro SketchUp Go นะครับ เราก็สามารถใช้ได้ SketchUp Go จะเป็น SketchUp สำหรับใน iPad อย่างเดียว ส่วน SketchUp Pro นะฮะ จะเป็น SketchUp ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ได้ด้วย และใช้ใน iPad ได้ด้วย หรือว่าจะเป็น SketchUp Studio นะครับ ที่จะมี SketchUp ในคอมพิวเตอร์ SketchUp ใน iPad และมี V-Ray ด้วย หรือว่าจะเป็น SketchUp Version Education ของบุคลากรทางด้านการศึกษานะครับ ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้ได้ หรือเราจะใช้ Google ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีการสมัครโดยใช้ Gmail นะฮะ เราก็เข้าไปที่ Continue with Google แบบนี้ก็ได้ เราก็จะลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้ Gmail ของเราที่เราใช้สำหรับการสมัครเพื่อที่จะซื้อแอปเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ใส่อีเมลเข้าไปตรงนี้ แล้วกด finish นะครับ หรือว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะก็จะสามารถเข้าไปในแอปได้นะครับ ส่วนการล็อกอินหรือว่าการใช้อีเมลจริงๆ เดี๋ยวเราจะได้ดูในบทต่อไปนะครับ และนี่ก็คือวิธีการที่เราจะสามารถเข้าไปที่ App Store เพื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอป SketchUp ลงไปในเครื่องเราได้นะครับ